ประเพณีตานก๋วยสลาก โรงเรียนบ้านแหลงคุรุประชาสามัคคี อำเภอลอง จังหวัดแพร่ ประเพณีตานก๋วยสลาก เป็นประเพณีที่มีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล ได้มีการปฏิบัติสืบต่อกันมายาวนาน เรื่องมีอยู่ว่า มีนางยักษิณีตนหนึ่ง มักจะเบียดเบียนผู้คนอยู่เสมอ ครั้นได้ฟังธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว นางก็บังเกิดความเลื่อมใสศรัทธา นิสัยใจคอที่โหดร้ายก็กลับเป็นผู้เอื้ออารีแก่คนทั่วไป จนผู้คนต่างพากันซาบซึ้งในมิตรไมตรีของนางยักษิณีตนนั้น ถึงกับนำสิ่งของมาแบ่งปันให้ แต่เนื่องจากสิ่งของที่ได้รับมีจำนวนมาก นางยักษิณีจึงนำสิ่งของเหล่านั้นมาทำเป็นสลากภัต แล้วให้พระสงฆ์สามเณรจับสลากด้วย สิ่งของที่ถวาย มีทั้งของมีราคามากและมีราคาน้อย แตกต่างกันไปตามแต่โชคของผู้ได้รับ การถวายแบบจับสลากของนางยักษิณีจึงนับเป็นครั้งแรกของประเพณีทำบุญสลากภัตในพุทธศาสนา ประเพณีตานก๋วยสลาก เป็นการถวายทานโดยไม่เจาะจงผู้รับ จะทำกันตั้งแต่วันเพ็ญเดือนสิบสอง หรือขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบ จนถึงเกี๋ยงดับแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด
ประเพณีตานก๋วยสลาก เป็นประเพณีในพุทธศาสนาที่สำคัญอย่างหนึ่งในล้านนาไทย ซึ่งสืบเนื่องมาจากค่านิยมที่สืบทอดมาช้านาน คือ หนึ่ง ประชาชนว่างจากภารกิจการทำนา สอง ประชาชนหยุดพักไม่เดินทางไกลเพราะเป็นฤดูฝน สาม พระสงฆ์จำพรรษาอยู่อย่างพรักพร้อม สี่ ผลไม้มากและกำลังสุก เช่น ส้มโอ ส้มเกลี้ยง กล้วย อ้อย เป็นต้น ห้า ได้โอกาสสงเคราะห์คนยากจน เป็นสังฆทาน หก ถือว่ามีอานิสงส์แรง คนทำบุญจะมีโชคลาภ เจ็ด มีโอกาสหาเงินและวัสดุบำรุงวัดก๋วยสลากแบ่งเป็นสองประเภทคือ หนึ่ง สลากน้อยหรือก๋วยเล็ก ใช้อุทิศแด่ผู้ตาย หรือเป็นกุศลมากขึ้น สอง สลากก๋วยใหญ่หรือสลากโชค หรือเป็นสลากที่บรรจุในก๋วยใหญ่ ใช้เป็นมหากุศล สำหรับบุคคลที่มีกำลังศรัทธาและมีเงินทองมาก ทำถวายเพื่อเป็นปัจจัยภายหน้าให้มีบุญกุศลมากขึ้น